ทหารครับที่บอกว่าเทแล้วก็เทอีกนะครับจากงานแต่ง มีการตกลงมีการจัดงานแต่งงานครับแต่วันคืนวันจะเข้าสู่พิธีเข้าห้องหอเรือนหอเนี่ยครับกลายเป็นว่าหนีไปตอนยามค่ำคืนแล้วก็ไม่มางานแต่งอีกเลยนะครับจากนั้นเขาก็เอาเรื่องแล้วครับครอบครัวของเจ้าสาวเอาเรื่องอยากจะให้มาชดเชยค่าเสียหายก็เลยนัดเคลียร์กันครับพอนัดเคลียร์กันที่สถานีตำรวจก็เทกันอีกครับไม่ไปตามนัดหมายครับ นางสาวน้ำทิพย์พร้อมกับครอบครัวนะครับเดินทางไปที่สภ.นาดีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ แม้ว่าจะไม่มั่นใจว่าคู่กรณีเนี่ยที่เป็นอดีตว่าที่เจ้าบ่าว ชื่อนายเอกสุวรรณหงษ์ครับว่าจะมาตามนัดหมายหรือเปล่านะครับ โดยเขาบอกว่าตั้งใจเลยว่าถ้าสมมุติว่านายเอกไม่มาเนี่ยเดี๋ยวแจ้งความดำเนินคดีที่นี่แหละก็เลยไปนัดหมายที่สภ.นาดี ระหว่างนั่งรออยู่ที่สภ.นาดีครับนายเอกไม่ได้มาแต่โทรศัพท์มาแทนนะครับโทรมาหาหลานชายของนางสาวน้ำทิพย์ก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาไม่ได้นะครับเนื่องจากไม่มีรถเดินทางเข้ามาแต่เตรียมเงินไว้เรียบร้อยจะได้มาเคลียร์ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น หลานชายก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันแก้เกม บอกว่างั้นขอพิกัดแล้วกันเดี๋ยวจะขับรถไปรับนายเอกเอง นายเอกก็บ่ายเบียงพูดนู่นพูดนี่แต่ไม่บอกเรื่องสถานที่นะครับ หลังจากพูดคุยนานกว่า10 นาทีแล้วเนี่ยนายเอกเขาวางสายไปเลยครับ แล้วจากนั้นนายเอกก็โทรไปหานายกอบต.นาดี ก็อ้างทำนองเดียวกันครับบอกว่าไม่มีรถที่จะเดินทางมาที่โรงพัก ก่อนที่จะหลุดปากไปที่นายกอบต.บอกว่าท่านนายก ไม่มีเงินมาเคลียร์ครับ
จะหลอกมาซ้ำหลอกแล้วหลอกอีกไม่ได้อย่างนี้ต้องรักษาคำพูดหน่อยดิน้อง
พี่ผมไม่ได้พี่ผมไม่มีแล้วให้ผมเป็นยังไง
นั่งรถโดยสารมา มันจะกี่บาท แล้วสรุปเอาสรุปชัวร์ๆว่าเองอยู่ไหนกันแน่
ผมอยู่ต่างจังหวัดพี่
ไม่บอกจังหวัดมาบอกจังหวัดมาน้องบอกจังหวัดมา บอกจังหวัดมาเดี๋ยวพี่ให้คนไปรับก็ได้ถ้าเกิดว่าเอกโอเค
เนี่ยแหละครับแต่ก็บ่ายเบียงบ่ายเบียงไม่พูดนะครับว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะตามมารับตัว และไปเคลียร์กันต่อหน้าเนี่ยซึ่งบอกว่าไม่มีเงินแม้กระทั่งค่ารถก็ไม่มีนะครับแต่ตอนแรกบอกกับคุณน้ำทิพย์บอกว่าตั้งใจจะเอาเงินมาเคลียร์แล้วตอนนี้มีเงินแล้วที่จะเอาไปเคลียร์ให้กับค่าเสียหายที่เกิดการจัดงานเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายนายเอกตบปากรับคำอีกครั้งว่าจะเดินทางมาจากอุดรธานีมาเจรจากับนางสาวน้ำทิพย์ที่ปราจีนบุรีแต่บอกอยู่อย่างเดียวว่าไม่รู้ว่าจะเดินทางมาถึงตอนไหน
อืม
นางสาวน้ำทิพย์ไม่เชื่อแล้วล่ะครับตัดสินใจเอาละไปที่สภ.นาดีก็แจ้งความดำเนินคดีซะเลย
ครับ
และจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
ไม่รอละไม่เจรจาไม่อะไรแล้ว แจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ